ฟังใจใครคนนั้น ค่ะมาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรมะเสง นักษัตรมะเมีย นักษัตรขาน นักษัตรกระต่าย นักษัตรฉลู นักษัตรวอก นักษัตรมะแม่ นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ มาดูนะคะ ฟังใจใครคนนั้นนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Sun King of Swords ห้าไม้ หนึ่งถ้วย The Emperor เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาขัดแย้งในตัวของเขาอยู่ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกับคุณ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกับคุณนะคะ มีเรื่องขัดแย้งกับคุณ เขาอาจจะนิ่งเฉยใส่คุณนะตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมีอีโก้ด้วยนะในบางท่าน แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับคุณนะ อยากจะให้คุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขานะคะในตอนนี้ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขานะ The Sun คุณเป็นความอบอุ่นใจ ความสบายใจของเขา เขาอยากจะมามอบถ้วย มามอบความรักให้กับคุณนะคะ หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะเป็นรักแรกพบได้นะคะ ดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เก้าดาบ Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย สามเหรียญ สามดาบ เหมือนว่าตอนนี้คุณและเขามีเรื่องไม่เข้าใจกันเสียใจหรือว่าผิดหวังนะคะ หรือเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวัง ตอนนี้เขาก็เสียใจและผิดหวังนะคะ เขาคิดมากนะคะ เรื่องของคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ มีความเครียดนะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ คุณคือรักเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้ เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณ Wheel of Fortune คือในอนาคตนะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ กอด อยู่ที่เธอ แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้นะเขาอยากจะชัดเจนกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เพราะว่าหัวใจของเขาอยู่ที่คุณนะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้สวัสดีค่ะ